สวัสดีค่ะ ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ที่ยังคงมีการระบาดอย่างต่อเนื่องของโควิด -19 ซึ่งส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองค่ะ ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายทำให้ควรงดออกไปในที่ชุมชน หรือไปได้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ การไปพบนักกายภาพบำบัดตามศูนย์กายภาพบำบัด หรือตามสถานพยาบาลต่างๆ จึงถูกลดจำนวนวันเข้ารับบริการลงค่ะ หรือถูกจำกัดให้อยู่แต่ที่บ้านนะคะ เมื่อความต่อเนื่องในการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายลดลงเนี่ย ก็จะทำให้ความสามารถในการทรงตัวเนี่ยลดลงตามไปด้วยค่ะ ผลก็คือทำให้เกิดความเสี่ยงล้มได้ง่ายขึ้นค่ะ วันนี้นะคะเราจึงมี 3 วิธีง่าย ๆ ค่ะ ในการประเมินความสามารถด้วยตนเอง ที่สามารถทำได้เองที่บ้านมาฝากกันค่ะ ซึ่งการประเมินนี้นะคะ จะทำให้เรารู้ถึงระดับความสามารถของตัวเองค่ะ เป็นการเฝ้าระวังนะคะ แล้วก็ตระหนักถึงการเพิ่มการออกกำลังกายเองที่บ้านค่ะ อีกทั้งนะคะ เรายังสามารถเพิ่มความสามารถในการทรงตัวได้เองที่บ้านด้วยค่ะ แม้จะไม่ได้ออกไปรับการรักษาที่ศูนย์กายภาพบำบัดก็ตามค่ะ ก่อนไปทำการประเมินเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ 1. นาฬิกาจับเวลาหรือโทรศัพท์มือถือที่จับเวลาได้ 2. เตียงที่ใช้ฝึกหรือเตียงนอนที่บ้านอยู่ทางด้านหลังเพื่อป้องกันการเซล้ม 3. เก้าอี้ที่มั่นคง 4. เข็มขัด 5. ผู้ดูแล 1 คน หากไม่มีผู้ดูแลแนะนำให้ใช้เก้าอี้ที่มั่นคง ดันให้ชิดกำแพงเพื่อป้องกันการลื่นไถล หรืออาจวางรองด้วยแผ่นกันลื่นค่ะ ท่าที่ 1 ยืนหลับตา ให้ผู้ป่วยยืนตรง ยืนสบายๆ ผู้ดูแลยืนอยู่ข้างอ่อนแรง และคอยจับเวลา โดยจะเริ่มจับเวลาและหลับตาหลังจากผู้ดูแลพูดคำว่า เริ่ม ขณะทดสอบให้ผู้ป่วยยืนนิ่งๆ หลับตาให้ได้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ โดยไม่เซหรือล้ม หยุดเวลาเมื่อผู้ป่วยลืมตาขึ้นมาเอง หรือไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ขณะหลับตา ต้องได้รับการช่วยเหลือจากผู้ดูแล หรืออีกกรณีคือสามารถยืนได้นานกว่า 10 วินาที ผู้ดูแลจึงค่อยบอกให้ผู้ป่วยลืมตาได้ จดบันทึกเวลาที่ทำได้ เกณฑ์การประเมิน หากยืนหลับตาได้ตั้งแต่ 10 วินาทีขึ้นไป โดยไม่ต้องการการช่วยเหลือ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทรงตัวที่ดี หากยืนหลับตาได้น้อยกว่า 10 วินาที และต้องได้รับการช่วยเหลือ หรือเฝ้าระวัง แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทรงตัวที่ไม่ดี ท่าที่ 2 ยืนเท้าชิด ให้ผู้ป่วยยืนตรง ยืนสบายๆ ผู้ดูแลยืนอยู่ข้างอ่อนแรง และคอยจับเวลา หลังจากผู้ดูแลพูดคำว่า เริ่ม ให้ผู้ป่วยนำเท้ามาชิดกันและจับเวลา ขณะทดสอบให้ผู้ป่วยทรงท่านี้ให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ อย่างน้อย 1 นาที โดยไม่เซหรือล้ม หยุดเวลาเมื่อผู้ป่วยเซ เท้าแยกจากกัน หรือไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ ต้องได้รับการช่วยเหลือจากผู้ดูแล หรืออีกกรณีคือสามารถยืนได้นานมากกว่า 1 นาที ผู้ดูแลจึงบอกให้ผู้ป่วยหยุดและจดบันทึกเวลาที่ทำได้
เกณฑ์การประเมิน หากยืนเท้าชิดได้นานตั้งแต่ 1 นาทีขึ้นไป โดยไม่ต้องการการช่วยเหลือ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทรงตัวที่ดี หากยืนเท้าชิดได้น้อยกว่า 1 นาที และต้องได้รับการช่วยเหลือ หรือเฝ้าระวัง แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทรงตัวที่ไม่ดี
ท่าที่ 3 ยืนต่อเท้า ให้ผู้ป่วยยืนตรง ยืนสบายๆ ผู้ดูแลยืนอยู่ข้างอ่อนแรง และคอยจับเวลา หลังจากผู้ดูแลพูดคำว่า เริ่ม ให้ผู้ป่วยก้าวเท้าเอาส้นเท้าซ้ายไปต่อปลายเท้าข้างขวา ถ้ารู้สึกทำไม่ได้ ให้พยายามก้าวไปให้ได้ประมาณครึ่งเท้า และจับเวลา โดยขณะทดสอบให้ผู้ป่วยทรงท่านี้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ อย่างน้อย 30 วินาที โดยไม่เซหรือล้ม หยุดเวลาเมื่อผู้ป่วยเซ มีการขยับเท้า หรือไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ ต้องได้รับการช่วยเหลือจากผู้ดูแล หรืออีกกรณีคือสามารถทรงท่าได้นานมากกว่า 30 วินาที ผู้ดูแลจึงบอกให้ผู้ป่วยหยุด หลังจากนั้นทำสลับก้าวขาขวาไปต่อปลายเท้าซ้าย จดบันทึกเวลาที่ทำได้ทั้งสองข้าง
เกณฑ์การประเมิน หากยืนต่อเท้าได้นานตั้งแต่ 30 วินาทีขึ้นไป โดยไม่ต้องการการช่วยเหลือ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทรงตัวที่ดี หากยืนต่อเท้าได้นานตั้งแต่ 30 วินาทีขึ้นไป และยืนต่อเท้าแบบครึ่งเท้า แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทรงตัวที่พอใช้ หากยืนต่อเท้าได้น้อยกว่า 30 วินาที และยืนต่อเท้าแบบครึ่งเท้า แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทรงตัวที่ไม่ดี
ในกรณีที่ผู้ทดสอบทดสอบด้วยตัวเองเพียงคนเดียวนะคะ เน้นย้ำเรื่องการจัดเตรียมสถานที่และอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนที่จะทำการประเมินนะคะ โดยเริ่มจากการตั้งนับเวลาถอยหลังที่มีสัญญาณเตือน เมื่อครบกำหนดเวลาด้วยค่ะ หากไม่มีสามารถนับเลขในใจแทนได้ สิ่งสำคัญคือการมีเก้าอี้ที่มั่นคง มีเตียงที่รองรับอยู่ด้านหลัง หรือทดสอบโดยการยืนชิดกำแพงค่ะ เพื่อป้องกันการเซหรือล้ม เพราะท่าทั้ง 3 ท่าค่อนข้างท้าทายความสามารถในการทรงตัว ความปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะการประเมินทั้ง 3 ท่านี้นะคะ มีลักษณะใกล้เคียงกับชีวิตประจำวันของเรามากค่ะ เช่นในกรณียืนหลับตานะคะ จะคล้ายกับลักษณะที่เราต้องเดินไปเข้าห้องน้ำในตอนกลางคืนค่ะ ที่แสงไฟเนี่ยอาจจะสว่างไม่เพียงพอ หากไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ก็จะทำให้ล้มได้ค่ะ กรณีการยืนต่อเท้าคล้ายกับเราไปเดินที่แคบๆค่ะ หากไม่สามารถทรงตัวได้เมื่อไปเดินในที่แคบก็จะทำให้เราล้มได้ค่ะ หรือสังเกตไหมคะ การยืนต่อเท้าก็คล้ายลักษณะการเดินของเราค่ะ ที่จำเป็นจะต้องก้าวเท้าข้างหนึ่งไปด้านหน้ากว่าเท้าอีกข้างหนึ่ง และก้าวสลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆ เพื่อให้ลำตัวเราเคลื่อนไปทางด้านหน้า หากเราไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้หรือทรงตัวได้ไม่นาน รูปแบบการเดินของเราก็จะไม่สวย ไม่มั่นคง ระยะก้าวไม่เท่ากัน หรือเดินติดกลางขาออกไปด้านข้างมากเกินไป และมีจังหวะการเดินที่ไม่สม่ำเสมอ เป็นยังไงกันบ้างคะทั้ง 3 วิธีที่นำมาฝากกันในวันนี้ สามารถทำได้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าวันนี้นะคะใครที่ยังทำไม่ได้ หรือทำแล้วยังไม่ผ่านตามเกณฑ์เนี่ย แนะนำให้ลองฝึกท่านั้นซ้ำๆนะคะ จนผ่านตามเกณฑ์นะคะ ส่วนใครที่ผ่านตามเกณฑ์แล้ว แต่อยากที่จะเพิ่มความสามารถของตัวเองเนี่ย ก็สามารถทำได้นะคะ โดยการเพิ่มระยะเวลาในการฝึกแต่ละท่านั้นเนี่ยให้นานขึ้นนะคะ ส่วนใครที่แรกเริ่มเนี่ยยังทำเองไม่ได้เนี่ย แนะนำว่าควรจะต้องมีผู้ดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดก่อนนะคะ แล้วควรเริ่มทำจากท่าง่ายก่อน เพื่อป้องกันการล้มที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ สม่ำเสมอ ถ้าเรามีการทรงตัวที่ดีนะคะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการล้มค่ะ และยังเพิ่มความสามารถในการเดินนะคะทำให้เราเนี่ยเดินได้ดีขึ้นและทนทานมากขึ้นค่ะ ไว้ครั้งหน้านะคะ เราจะมีการตรวจประเมินในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแบบใดมาฝากกันอีก ไว้ติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ